Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
โยโร่ก็ขอกล่าวสวัสดีผู้ชมท่านในเกม
โอ้
minecraft นะวันนี้ผมจะมาเล่นเกม minecraft ในเซิร์ฟ NC สิงสินนั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น minecraft ในเซิร์ฟสิงสินมินิเกม ที่มีชื่อว่า อะไรวะพี่
ไลบรารี ไลบรารี
ถุย Murder ไอ้เหี้ย
ไหนนะแบบไหน
เอา map อันเนี้ยเอา map อันเนี้ย map เดิมอะ
อ๋อที่นี่เกมฆาตกร
ใช่มินิเกมฆาตกรใช่ใช่
เอ๊ะ เอ๊ะถ้าจะเป็นอีกครั้งได้ฆ่าใครก่อนดี
เดี๋ยวเราบอกคนในนี้ก่อน โอเคครับทุกคนเรามาดูกันดีกว่านะฮะ ว่าตานี้ผมจะเป็นไหมนะฮะ
เฮ้ย
สีเขียวไอเวน
ใครอะไอเขียว
กูนี่แหละสีเขียว
ไม่เว้ยเพิ่งเป็นเว้ย
มันกล่าวหามึงก็อย่างเดียวเลยนะวันนี้ผมอยู่
เฮ้ยพี่รู้ป่ะอะไรรู้ป่ะ
กับพี่เฟรนนะแล้วก
เป็นนักสืบเลย
็ ใครวะ
ผมเป็นนักสืบนักสืบโคตุยครับ
โคตวยอ่ะ
นักสืบโคตุย
ผมว่าผมซ่อนแอบดีกว่าทุกคน
จาก murder กลายเป็นซ่อน
เฮ้ยพี่
ใช่จาก
แอบแล้วเนี่ย
murder กันมาซ่อนแอบผมว่าผมหาที่ซ่อนก่อนตอนนี้
พ่อ ไม่เห็น
เราก็
ฆ่าดีกว่า
คือพี่อยู่ในดีเอทีมเว้ยพี่อยู่ในดีเอทีม
มันใช่เหรอ
เอ อแปลกๆครับแปลกละ
มันใช่เหรอพี่ ผมลืมบอกไปนะใครที่อยากสนับสนุนเซิร์ฟนี้ครับใครที่อยากสนับสนุนช่องนี้ครับ donate นะครับอยู่มุมขวาล่างนะครับ ได้เลยนะครับ โอ้โห ให้ตายเถอะ
โอ้โหเต็มเลย ไอ้ เห็นเต็มเลย
เดี๋ยวมา
ให้ตายเถอะทุกคน ผมโดน
ทำไมพี่ออก
กูโดนแล้ว
เออพี่ พี่ออกเลยก็ได้
ใครที่ตายแล้วห้ามบอกว่าใครเป็น
นี่ต่อหน้าต่อตาเลยพี่ โอ้ เหวไม่ไหวเลยแบบว่าแม่งเห็นเต็มตาเลยอ่ะ ไม่ได้อะไรเลยนะ
นะฮะทุกคน
แม่งอยู่ใกล้ๆด้วย
คือสุดยอดนะครับรู้สึกดี
เฮ้ยพี่ตอนแรกอ่ะเอ้ยผมก็ไม่ได้เอะใจเลยหรอก นึกว่ามันจะไม่เป็นเว้ย
กูใบแค่ว่าเป็นผู้หญิงเว้ย
เอ๊ะ เฮ้ยพี่รู้ป่ะตอนแรกอ่ะมันอยู่ใกล้ผมตั้งนานเลยเว้ยแล้วแม่งก็วิ่งขึ้นได้ตามผมไม่ได้ดูอ่ะ
ผมใบแค่ว่าเป็นผู้หญิงเว้ย เพราะว่าเป็นผู้หญิงอ่ะพี่เฟรมเป็นไงบ้างพี่
ใช่ เขาตายไปแล้ว
ตายแล้วเหรอตายกันหมดยังอ่ะ
อืม ยังไงอยู่แล้วแบบไหน
นั่นสิ เออ map เออเอา map อื่นบ้างเหอะเอา map เนี้ย map เนี้ย ใครอยากออกใครอยากออกคลิปเข้า
โอ้โห
map นี้ พี่เขามายังอ่ะ พี่เฟรนอยู่ไหมเนี่ย
เริ่มยังมั้งเขาบอกว่าเข้าน้ำไม่ใช่เหรอ
เออนั่นดิ เออช่างแม่งเหอะ
เออเขาวิ่งรอเขาก่อนก็ได้
ไม่ทันละไม่ทันละ
ช่างมันเถอะเดี๋ยวเราเชื่อผม
อ่านคลิปตาเนี้ยมันน่าจะมีสักตาที่ผมได้เป็นไหมเนี่ย
โอ้ ใช่แล้วตอนนี้ผมก็เป็นมั้งไม่ได้เป็นเลยอ่ะไม่เป็นสีเขียวเลย
แม่
ดู
ผ่านด้วยนะประเด็น
แล้ว เฮ้ยโบ โบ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 อยู่ไหนโบ
เกียจเล่นพี่เกียจเล่นไหม
ยิงขอคนแรกเลยพี่
กูไม่ไว้ใจมึงว่ะกูกลัวมึงปาดาบใส่เขาอ่ะ
ปาใส่เลย
กูอยู่ข้างหลังมึงอ่ะ
หาได้ไง สีเขียว
ชัดเจนเลย ผู้หญิง
โอ้โห
ไม่ใช่ผู้หญิงไม่ใช่ผู้หญิง เป็น
นี่
หัวขาว หัวขาวอิฟอิฟ
นี่ นี่นี่นี่สิ่งที่เจ้าจะพูดนะเออชนะแล้วนี่
เออชนะแล้วอ่ะเออ
นี่
วันนี้รู้สึกว่ามันเล่นง่ายๆนะอ่ะแบบนี้แบบ
มันไม่ได้ฆ่าทีเลยด้วย
นี้ ใช่ space space พี่เฟรนมาแล้วก็
สเปซเหรอ
space
เออพี่เออพี่เกียจเล่นละพี่ยังไม่ได้เข้าเกมเลยนะพี่กำลังอยู่ในดิสเอ็กซิม
ทำไมอ่ะ
<laughs> สายสืบ
ใช่
พี่แค่จะแบบหารหัสมันให้ได้ว่ามันรหัสอะไร
มันคื อเนี้ยคือแบบ คือมินิเกมเนี้ยไม่เหมาะกับกูเลยเว้ยกูบอกก่อน
นี่ โอ้อะไรเนี่ยมันไม่เป็นฆาตกรน่ะอยากเป็นฆาตกรอ่ะ
เออลืมไปนี่หว่าว่ามันเห็นชื่อด้วยนี่หว่าถ้าไม่ปลด
มันทำไม่ดีก็คือมันเห็นชื่ออะ
ใช่เซิร์ฟเน่าอ่ะ
เพิ่มหาเลยเว้ย
เหมือนกับว่ามีคนจะมาใกล้ฆ่าผมนะ เมื่อกี้เห็นมีคนนั้นนะเห็นมีคนมันเดินมาหากูเลย
หยุดเลยเนี่ย หึ เดี๋ยวจะไป เล่นทีวีละ เดี๋ยวเล่นอีกสักสองสามตา
เราเดินไปเรื่อยๆนะเราจะไม่อยู่นิ่ง
อ้าวเขาเป็นเก่งไม่ได้
เพราะว่าถ้าอยู่นิ่งอ่ะมัน ไม่ได้เว้ยตายนะ โอ้โหตรงเฮ้ยตรงซอกนี้กูไม่มาวะมันมีที่ซ่อนอย่างเยอะเลย
เขาไม่ได้เฉยเลยอะไรเนี่ย หรือเข้าได้ละ เปลี่ยนไอพีไม่
ทุกคนนะตอนนี้เราต้องซ่อนนะเพราะว่า ตานี้ต้องเป็นตาไฮไลท์โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเจอใครเราหนีให้หมดนะฮะ
นี่ ไฮไลท์ไฮไลท์โดนฆ่า
เออไฮไลท์โดนฆ่าครับ
อืมไม่ต้องพูดเลยนะ
ไม่ต้องพูด
พี่ว่าไอ้ที่เล่นอันนี้อยู่อะคือไม่ต้องสนใจเลยเว้ยปล่อยให้มันโดนฆ่าเลยเว้ย
เฮ้ยโอ้โหกูเห็นละกูเห็นคนถือดาบอะ
ใครอะผมเหรอ
ไม่ใช่อะกูเห็นละที่แล้วกูเห็นละกูวิ่งละกูไม่อยู่แล้ว อ้าวชนะ
ไอไอเครับ add เพื่อนพี่ใน Discord ด้วยพี่มีเรื่องจะให้ช่วย
GG
ยัง
อ่ะเออเดี๋ยวไป map อื่นกันดีกว่า
ความเร็ว ได้เกิดขึ้นในตัวฉัน
เร็ว
เอ้ยไม่เปลี่ยน map เปลี่ยน map เปลี่ยน map
ไหนเดี๋ยวไม่
เอ้ยคาวบอยเอ้ยกูเข้าละ
มี
ใครเข้าไม่ทันช่างแม่งนะ
ความ
แล้วกูจะขอโทษด้วยนะที่พวกมึงเข้ากันไม่ทัน
อย่า
โอ้ไม่เป็นสักตาเลยโอ้อะไรวะ
พูดแบบนี้ไม่น่าใช่อะเป็นแน่
อย่าหวังเลยพี่เขาไม่มีดวง
ไม่มีดวงที่จะเป็นเลย
อืม
คือกูอยากเป็นเสือกไม่ได้เป็นไหมเพราะกูไม่อยากเป็นแม่งได้เป็นอ่ะมันแปลกไหม
อะไรอ่ะ
มันสลับกันน่ะ เซิร์ฟนี้ลืมบอกไปนะเซิร์ฟนี้ไม่ได้ปรับปรุงเพื่อเล่น murder นะเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีการแลกพวกม้านะ ขอบอกไว้ก่อน
อุ้ยพี่อ่านเขา เรียกผมไปดิพี่
อันนี้ขอเล่นซ่อนแอบหน่อยแล้วกันนะ ขอเป็นผู้เล่นซ่อนแอบ
คือมันคุณจะเป็นซ่อนแอบมากกว่า
ใช่มันไม่ใช่ murder ธรรมดาทั่วไปนะ
มันเป็นสถานที่แบบที่
มันจะเป็น murder ที่มีแต่ผมตายนะแต่ถ้าตาไหนไม่ตายไปว่าผมเล่นซ่อนแอบนะ
โอ้โหไม่ ที่ซ่อนเยอะมาก
ใช่มึงฟังกันไม่ผิดหรอก
นะ ถามรหัสอธิวัต
คือตอนนี้หาซอกซ่อนแอบอยู่เว้ย
ให้ คุณหน่อย นะ
เฮ้ยตรงนี้มันขึ้นไม่ได้ว่ะ
มันชื่อว่าอะไรวะ ยูทูบขีดตึงเอ้ยเนี่ย YT ขีดตึงคุงอ่ะ
เราหาที่ซ่อนกันดีกว่า
เดี๋ยวนั่น นั่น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 คือต้องเปิดหรือเปล่า นั่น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 
คือตายนี้นะคุณอาจจะเจอผมน้อยมากเพราะว่าผมจะเล่นซ่อนแอบนะฮะ
มันปิดอ่ะ มันปิดเซิร์ฟอยู่อ่ะ
ใครปิดอ่ะ
เออไอติม
เอออย่าไปเล่นเลยเซิร์ฟเน่าๆแบบนั้นนะ
ที่เขาก็จะเข้ารหัส
อย่าไปเล่นเลย
โอ้ไม่ได้ไม่ได้
มันอยู่ไหนวะน่ะ
ที่เขาจะเข้ารหัสทำไม VOP
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วใครอ่ะ
VOP ก็ได้อยู่ ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้บอกใครไม่ว่าไม่รู้
เจอแฮกบิน อ้าวมีคนบินด้วยตานี้ มีคนบินด้วยจ้ามีคนโปรด้วย
ใช่เหรอพี่ รหัสมันมา โอ้ย
รู้แล้วใครอะ
รู้เลยจะทำอะไร
หัวฟ้าหัวฟ้า
เออ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนดิ ขอเล่นก่อนสิ
ใช่เรารีบหนีก่อน ตรงนี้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 แล้วก็ตรง
แต่เอารถเก๋งไม่เอา
ได้ธนูแล้วหนีหนี
วิ่งแบบพี่ตูนเหรอ
วิ่งไปพี่ตูนครับตานี้
เฮ้ย
ไม่โดนว่ะ
เฮ้ย อยู่ดีเอ้ยขี้ มาตรงนี้ได้เลย
กูยิงธนูไม่แม่นนะ
ยอด ยอดลายยอดสังหารสี่
โอ้โหโดนดาบไหมนะ
แต้มคะแนน
เกือบได้ช็อตไฮไลท์แล้วนะเอาจริงอ่ะแต่ตายก่อน
นี่ไง โอ้โหแค่123เอง
ธนูตรงนี้นะถ้าเขาเดินกลับมาแล้วหยิบได้นี่คือชนะนะฮะ นอกจากเขาจะยิงไม่แม่นเหมือนกูนะฮะกูยิงธนูไม่แม่นนะฮะ มาเก็บดีมึง
เออดีมากดี
มาเก็บมาเก็บเอาไม่เก็บอีกโอ้โหตายเลยตายตายตาย
ดีมากดีมาก ตาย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 แน่นอน
เออตาย
ไม่ตาย
อ้าว ชนะเฉย
ใช่ไหม อะไรเนี่ย
ก็สุดยอด
อะไรเนี่ย
ยอด
ชื่ออะไรครับเนี่ย ไอเตี้ยตู่
โอเคครับเรามาเล่นแมป
เตี้ยที่ถู วะ
อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
แบบไหนแบบไหน
ไม่รู้อ่ะแมปเต็มแล้ว ไม่ทันแล้ว
อ้าวออกมาออกมาเออไม่ต้อง
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เนี่ยชื่อช่องอะไร
หรือ แล้ว
อะไรอะ
พี่รู้ปะ ผมเข้ามาทันเฉยเลย
โอเคนะเรามาดูกัน
พี่เขาเป็น
ไม่ได้ทำคลิปนานมากนะเรามากลับมาทำถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะฮะ
พี่
โอ้โห คนเดิมทุกคนคนเดิม ไอ้เหี้ยคนเดิมคนเดิมเว้ยเฮ้ย
นี่ นี่ โอ้
คนนี้มีดวงว่ะ
นี่นี่
คนนี้มีดวงจริง
เฮ้ยผมเจอไอ้ชิตู่ด้วย
โอ้โหมีดวงมากโอ้โหเก็บสบายแบบเก็บชิวๆอ่ะโอ้โห <laughs> นี่ครับคนนี้ครับเหมาะกับการทำไฮไลท์มากเลยดูดิ3คิวรวดอะดูดิ
อ่ามันเจอเลย
โอ้ไม่วามูปาไปเลยนะ
มีสาม แล้วเนี่ย
ปาก็จบแล้ว มึงจะวิ่งทำไมวะน่ะ เฮ้ยไอ้นี่มันเล่นเก่งว่ะไอ้นี่มันเป็นฆาตกรบ่อยนะเนี่ยแปลว่าโลกจริงต้องเล่นเก่งแน่ๆเลย <laughs>
เฮ้ยผมก็ว่างั้นนะพี่
แม่งแบบ คือแบบมันแบบ ฆ่าคนเก่งมาก เหมือนมึงเคยทำอ่ะ
เฮ้ยไอ้นี่ก็เข้ามาได้นี่หว่า
เฮ้ยเฮ้ยเอาอุ้ยธนูตายว่ะ เฮ้ย คนนี้ชนะน่ะ
เอาเลยละ
มึงเก็บยกแมปไปเลย <laughs> บ้าบอมากไง
บ้าบอคอยกระแตก
โอ้ไม่ได้เป็นอีกแล้ว
อืมไม่มีดวงจริงๆ
ไม่มีดวงจริง
เชื่อไหมเราคนที่มีไอ้นั่นเป็นแน่นอน
ๆฮะ
ไอ้เสื้อฟ้านั่นเป็นแน่นอนเชื่อผม
เออเป็นเหมือนเดิม น่าจะเป็น น่าจะเป็นเหมือนเดิม
ไม่เป็นก็ไม่น่าแปลกอะ มันเป็นบ่อย
ใช่เป็นบ่อยมาก
ไม่งก็ผิด เออเชื่อไอ้เอ้ยตายแน่นอนพี่
ใช่ใช่แล้ว
โอ้ เย่ <laughs> ก็กลายจะไอ้ห่านั่นเลยพี่
เอาเฮ้ยใครตายวะน่ะ
ห่างจากมันเลย ยังไงผมเจอชื่อพี่แล้ว พี่แอบหาที่แอบเดี๋ยวนี้ ในเมื่อผมไปจะกินสีเขียวผมก็จะแอบที่
เอองั้นเหรอ อ่าโอเค โอเค
โอ้แม่อาเจเลย
โอเค
อาเจเลย
ตายไปซะพวกมึง
จะเขาจะฆ่าผม ตำรวจช่วยด้วยครับ
คนถือธนูตายไปซะ
เบื่อกูว่าใจมึงนะ เฮ้ยพี่เขาเป็นอะไรเนี่ย
เราเดินกลับเดินกลับเดินกลับไปเฝ้าธนู ไม่มีใครชนะกูได้หรอกเพราะกูเฝ้าธนูอะ
เรา
ยังเหลือรอดอีก3 คนนะฮะอย่าให้กูรู้นะว่าอยู่ไหน ฮันแน่กูเจอแล้วตัวหนึ่ง อยู่ตรงกลางนะธนูกูบอกแค่ว่าธนูตรงกลางนะ
ไปแล้วไปแล้ว
เอียง แล้วได้ธนูแล้วเหรอ ได้ธนูแล้วเหรอ ไม่นะไอ้แค่นี้ได้ธนูแล้วกูรับไม่ได้ มีคนได้ธนูว่ะ มีคนได้ธนูว่ะ
เหลือกี่คนวะพี่
ไม่รู้ดิ เหลือ3อะตอนเนี้ย
<laughs> พี่จะบอกแล้วเดี๋ยวไม่ไหล
นั่นดิ
เก่งไง เก่งไง
โอ้ตายโอ้
จีจี จีจี
โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอยากให้ผมทำอีกก็คอมเมนต์นะฮะ ผมจะได้ไฮไลท์ต่อไปนะไม่ใครอยากสนับสนุนก็กดโดนก็ donate ได้นะครับ โอเคนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม